ตอนนี้นะครับชินก็อยู่ในถามกลางบรรยากาศเด็กแฟนคลับเพียบเลยเพราะว่าเขากำลังจะจัด m e e t and g r e e t t h e s t ร r 6เับเอาเป็นว่าเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับตามมาดูกันดีกว่าครับรรวันนี้มาเชียร์ใครครับน้องครับเชียร์พี่ฤิครับจะต้องทำยังไงให้เธอมารักวันน,น,ยยนีาออเชียร์ใครครับเชียร์พี่าทธิ์ครัจะต้องทำยังไงให้เธอมารับสวัสดีครับคุณแม่ครับ น้องเกดนั่นเองนะครับคือให้น้องเกดทำเต็มที่นะคะคือถ้าเกิดเราทํามาจากความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันก็ทําเต็มที่เต็มที่ไปเลยและตอนนี้ครับพวกเขานี่เตรียมพร้อมกนอยู่ตรงนี้แล้วเดีย๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับตื่นเต้นหรือเปล่ากับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ตื่นเต้นค่ะได้ข่าวว่าจะต้องมีการแบบว่าโชว์ความพิเศษมีแบบสเปเชียลนิดน,นึงของเราเป็นอะไรครับผมเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงก็มีเบลีแดน สมัยกลค่ะพิเศษทุกโชว์ครับดีใจนะครับดีใจ äh> ที่แบบว่าคือปกติเราก็ไปเจอเขาอ่ะเป็นเป็นเป็นพวกแฟนคลับเราเนี่ยที่เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วตามงานต่างๆเงี้ยแต่ครั้งนี้คือเป็นมิทแอนกิ๊ของเราแล้วก็แบบเป็นกันเองกับเขาได้แล้วคือเล่นการคุยกันได้เลยตามสบายอะไรเงี้ยก็ดีใจมาก วันนี้เป็นวันที่โดนกอดมากที่สุดหรือเปล่าใช่ครับวันนี้เป็นวันฟรีฮักเออเป็นบรรยากาศแบบกันเองอย่างที่ว่าครับกันเองกันเองแล้วคือทุกคนแบบน่ารักมากแล้วคือเหมือนแบบมาเพื่อเราโดยทางนั้นเลย